สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้พวกเราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวไปให้ตากับยายกินนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดบ้านยายครับ แต่ว่าขี้คร้านขนครับ ก็เลยคิดว่าก็เฮ็ดอยู่นี่แล้วก็จั่งยกหม้อไปกินอยู่พุ่นครับ มาครับมื้อนี้พวกเราสิมาเฮ็ดต้มไก่บ้านใส่ใบบักขามอ่อนนะครับ ต้มแบบลาวๆเลยนะครับแซ่บๆครับ แซ่บๆเลยครับ นี่ครับกระเทียมไว้เบิดเลยนะครับ อันนี้ไก่บ้าน ยอดบักขามครับแล้วก็ข่าตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็พริกกระเทียมครับ ข่าตะไคร้เทใส่หม้อเลยครับ บักพริกครับบ่ใส่หลายเด้ครับ เดี๋ยวเด็กน้อยสิเผ็ดครับ ตากับยายพร้อมครับ เฮาก็สิรอน้ำเดือดฟุดๆๆๆนะครับ แล้วเฮาก็สิเอาไก่ใส่นะครับ ไก่ครับเฮาก็สิใส่หม้อไปเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ เฮาก็ห้ามคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาวครับ ต้มไว้จักครึ่งชั่วโมงครับ ให้ไก่มันเปื่อยเด้อครับ เพื่อผู้เฒ่าผู้มีแข้วครับ หยำยากครับ เติมน้ำหลายรอบมากครับ น้ำเกือบแห้งแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ มาใส่ใบบักขามอ่อนกันเลยครับ อันนี้ผงชูรสกับเกลือครับ ปรุงรสครับ แต่ทีแล้วเราก็มาชิมรสชาติกันก่อนนะครับ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บครับ แซ่บ โอเคครับ ได้แล้ว เฮายกหม้อไปบ้านตากับยายกันเลยครับ ไปกันครับ เดินทางกันครับ กับข้าวมาแล้ว มีหยังกินยัง บอกว่าเฮ็ดกับข้าวมาให้ตากินข้าวนำกัน
เยี่ยม
ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน แต่ว่าซื้อมาจากตลาด แต่บ่แม่นไก่ตลาดเด้ ไก่บ้าน แต่ว่าซื้อมาจากตลาด แต่ว่ามันเป็นไก่บ้าน
ครับ
รอยายก่อน ค่อยกินพร้อมกันเนาะ เสื้อตัวนี้คือสิมักคักเนาะ ใส่สามมื้อละ ซักจักเทื่อบ่นั่นน่ะ
ยามมันตากแห้งมาแล้วไม่ย่นให้โหด
เดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่อีกจักตัวดอก คือสิมักคัก เตรียมหาข้าวรออียายครับ เดี๋ยวอียายกลับมา คือสิบอกว่า โอ้ย หลานนี่หาข้าวให้กินดีแท้ มีข้าวมาฝากบ่ มีข้าวมาฝากบ่
ดังนั้นก็
มีแต่บักม่วงเบา
พี่น้องในชุมชนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็
ของอีตา เอาอันนี้ของอีตา ยายนั่งอยู่ซื่อๆเดี๋ยวสิหาให้กิน เอา อันนี้ของหลาครับ
มันมีเนื้อปลานี่เนี่ย ตาบดเขา
อยากไปกับน้ำปลาแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ น้ำปลานี่ก็ต้องน้ำปลาตาโน้ใหม่พร้อม วันนี้ตาโน้ใหม่เอ้ย
อร่อยพร้อม
อันนี้ของอียาย
ครับ
ตักแซ่บๆอันนี้ของอีตา เอาจานขยับมาใกล้ๆแน่พ่อใหญ่ มาเด้อครับมากินข้าวกับต้มไก่บ้านครับไก่บ้านเด้อครับบ่แม่นไก่ตลาดครับ แต่ว่าซื้อมาจากตลาดเด้อครับแต่ว่าไก่บ้านเด้อครับแต่ว่าซื้อมาจากตลาดครับ หมีมึงหิวข้าวบ่ บ่ตอบครับ แท้กินให้มันเป็นตาแซ่บแน่ล่ะเฮ็ดแซ่บกระโดด
แซ่บอยู่เนี่ยกินแซ่บๆอยู่มื้อนี้
ต้มตั้งว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนี่มันเปียบ่
เปียอยู่ เดี๋ยวกินได้อยู่เปีย
เอ้า มาดูแลกินข้าวเป็นคน คนบางคนก็กินมาปากบ่เบาคือเก่าล่ะครับ แต่บ่แซ่บก็สมแน่เพราะมีกำลังใจ กำลังใจบ่แม่นกำลังใจ บ่แม่นกินบ่ปากบ่เว้าบ่จริง คนเขาสิฮู้บ่ว่าแซ่บบ่แซ่บ ผมนี่ก็บอกว่าให้ไปตัดก็บ่ตัดจักเทื่อ ถ้าบ่ไปตัดล่ะสิพาไปตัดล่ะสิไปสิ บ่ที่
แซ่บเลย
เอาไว้ก่อนนะ
แซ่บ ป้าดคือใส่ผักแซ่บแน่เนี่ยฝีมือผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
ฝีมือบอกหลานน้อยเอง
นี่โอ้สิว่าบักหลานน้อย
น้อยหรือใหญ่
น้อยหรือใหญ่
บักหลาน่ะน้อยหรือใหญ่
ใหญ่
แซ่บคักแซ่บแน่เนาะ
จับครับจับ ตักเอาตักเอาครับ คือแซ่บคักเนาะ
แซ่บ
คลิปนี้บักหล้าก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอตัวกินข้าวก่อนครับ